เว่าถึงครูบาลมีจักหน่อยเนาะคุณโนยมสิวัดโยมหมูเ <c> ป <oughs> ิน่นคืนหอดแม่บ้านพ่อเผาศพทำงานเจาน้าบานกีซบแล้วแล้วแม่บ้านพอเลยบสั่งสามีไว สั่งโคบาลมีไว้กระดูข่อยบ่ต้องเก็บไว้เดิมมนจะรำบากเหตุแถม่มันแล้วไปเบิดซะาพันวะแต่ว่าเปันอยากมาอยากมามาวัดบ้านเก่าบอแต่ว่าพ่าได้มาจา้กเถื่อจนถึงแก่กรรมจ้าวพันก็เลยเอาขี่เท่าสาบันเฮ้าเ,าเอื้นวังข้านนาอ เอาไปไหว้วัดหันวัดนี่วัดหันวัดนี่วัดที่คุณเคยจะมาบนมาวัดเท่าก็เอาขี่เท่ามาคือหลวงตาเว่าบนฟังอันนี้ครูบาลมีหยาดโยมทั้งหลายข้าบาครูบาลมีนี่เคยสั่งสมอบรมบุญกุศลรวมกันมาหลายพบหลายฉาติหลายกลับหลายกัน แต่ละภพแต่ละชาติอยู่น้ำกันกับเอ,อเื้อเฟื้อเกื้อกูลกันโดยศีลโดยธรรมเพิ่นจะเอื่นว่าคู่บารมีก็คือคู่สร้างคู่สมบ่มบุญกุศลบารมีทำร่วมกันมาที่เป็นแนวหันเบิดขันเท้าชิพิเจน่าบางเอียกอันหนึ่งก็คู่เวน คันคูเวดีจะเมืนมันขักเป็นอย่างมันจะเป็นคูเวนเพราะว่ามันมีเหตุคือบาปบางภพบางชาติผัวเหตุบาปแก่เมียบางภพบ,บางชาติมาบันนี กรรมต้องหันในผลเมียกับเหตุบาปให้ผัวกับผัวอาจจีนอกใจกันอาจชีบอดตรงไปตรงมาต่อกันทะเละวีว่ากันมาหลายพบหลายชาติอันนี้เพื่อนจะว่าคู่เวนอยู่ไสกจองไปหากัน พอ่อไปหอดอู่น้ำกันแล้วกะอยู่บ,บ่เป็นสุขเพราะบาปเป็นเหตุเห็นบ่อันนี้เรื่องเว้นได้หนีเจว่าหลวงปู่หมันเพิ่นมาเผยแผ่ประกรารฐานอยู่วัดบัานกระร่เฮาหลวงปู่พระธรรมจิติยานหลวงปู่วัดสิวบน,นั่น เพิ่นมาเทศจะระเถือเพิ่นกระป๋าหลบปูเนี่ยจะเป็นเด็กน้อยออกมานํำพ่อใหญ่แม่ใหญ่ <c oughs> มาฟังเทศหลวงปูหมันอยู่โบสถ์โบสถ์บ้านก็บ่อเฮาเนี่ยปูยังจำได้อยู่ว่าปูหมันเปน,น,นเทศหลวงเรื่องนั่งหยักสินี่วะท่านเวลาเพิ่นไปเลี่ยนหนังสือบน่นอย่าเลี่ยน บาลีจะในประโยชน์เจ็ดผลนได้ลงปูนเพลยเอาไปเทศอยู่เรื่อยๆเวนย่อมไม่ระงับด้วยการจองเวนเวนย่อมระงับด้วยการไม่จองเวนอันนี้วาพื่นขูเวนเฮาจังเห็นในโลกเฮา บอกว่าชาติใดภาษาใดก็ค้ายๆเดียวกันคือคือกันคันเป็นเหตุบาปต่อกันมากแล้วบอมือใดกับมือหนึ่งบ่ชาติใดกับชาติหนึ่งกรรมมันจัดสรรให้เมื่อกรรมอันเป็นบาปมันมีพลังมันก็ให้ผลทันทีเพราะฉะนั้นคนเห่าเดือดร้อนครอบขัวเดือดร้อนเพราะ ขาดศีลนั่นเองขาดธรรมนั่นเองนี่มันจะเป็นจังสัน่นเพราะฉะนั้นพระไเจ้าก็เลยแสดงไหวพวกเฮ้าเนอกันสิ่งใดกระสางเกิดขึ้นในครอบครัวเฮ้าอาจจะบทสมบายใจน้ำกันหรืออย่างต่างๆก็ตามอาภัยให้ซึ่งกันและกัน บอกเป็นอย่างให้มันจบชาติเดียวนี่ซะอีอย่างเกิดขึ้นปับในทางเทบดีจบกันแค่นี้นะเฮาบ่จองกรรมจองเว้นบ่ผูกโกดบ่พยาบาทอาฆาตต่อกันแล้วกันใส่หลักธรรมตินี่มันจังที่สงบลงมันจะที่จบลง กัรสั่นพบใดชาติใดกระจองกรรมจองเว้นกันจังสี่ต่อไปเรื่อยๆบ่แล้วจากเถื่อเกิดพบใดชาติใดกับปรีเข้าหากัน <c oughs> แล้วก็ทําลายกันล้างผ่านกันกายุจังสิแหละบดถูกพบถูกชายกันนี่มันจบพระนันสมเด็จพอพระสมาสมพุทธเจ้าจึงแสดงหลักปฏิบัติไว้ ว่าวห้ฟังมันสัตๆก็คือเหตุบาปเจริเทือมันเป็นหนีเพวิวนหนี้กรรมเมื่อมันมีพลังพอมันก็มาทวงหนี้เห็นบ่ทวงหนี้เน้นนอย่างครอบครัวบางครอบครัวพบก่อนฉาิก่อนเมียเหตุแต่ผัวถูกใจเรื่องได้กระสาง เมื่อมาเกิดในพบใหม่ชาติใหม่ที่เกิดอยู่ประเทศใดกระสางอยู่จังหวัดใดก็ตามบุญก็เคยสร้างร่วมกันมาบาปก็เคยสร้างร่วมกันมาเวลาบาปมันมีพลังบะนี้ก็ดูเข้าหากันเมื่อดูเข้าหากันเป็นผัวเมียแล้วบะนี้เวลาบาปนี่กรรมมันปรากฏก็เลยเป็นเหตุให้เกิดความเดือดร้อน ในครอบครัวจังสิน่ะชาติหนึ่งเมียเหตุใดผัวเดือดร้อนชาติใหม่ผัวเหตุในเมียเดือดร้อนอยู่จังสี่บรจบบสินจักเถื่ออันนี้โทษไผ่บ่ใดโทษเราท่าสร้างไว้เองเพราะฉะนั้นหลวงตาจังว่าคันบางคนเป็นไห้มาหลาวงตาหลวงตาวา่ย่าไหไหเหตุหยัาง แม่ออกมาค้นกับจมให้ผัวยุตนาลงตานั่นแหละให้พ่อมเสียใจว่าผัวไปมีเมียมานน้อยเห็นบอกเยาว่าบาบาจักได้เลื่องมุนี้ <c oughs> ลงตาก็เป็นนอไข่เป็นเจ้าโคดจังสิละ <c oughs> หลงตาก็เลยว้ามันฟังเบาจังได้กันยังหาหลงตาเลยว่าฟังเด้อหลงตาที่วอามันฟังกฎแห่งกรรมขันที่บ่าตามหลักตัวนี้ก็คือพบก่อนชาติก่อนไม่ออกน่ะนอกใจแล้วนอกใจผัวบุญก็ค่อยส้างรวมกันมาเพราะฉะนั้นเมื่อมัดได้พบนี่ ผัวกะเลยหนอกใจแม่ออกแม่ออกเป็นผู้เหตุมาก,ก่อนโทษใครพ่อเเวาชี้แจงบันฟังเบิดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วกะ,กะลงงโตได้อยาดโยมไหมความถูกกระคายลงผู้เป็นแม่บ้านส่วนพ่อบ้านลงตากะเลยเว้านำมาเศร้าสลาย เบิงนำตาแม่บ้านในวัจนลูกก็มีคืดคาคากไหลวัจนเพิดเลยว่าผมก็รู้ตนเขาอยู่หลวงตาพันวังหลวงตาเลยว่าขั้นว่าตามหลักธรรมบอมนั่รู้ตนผ้าเขาลงนรกบอมั่แนวดีได้เลยว่าจนหลวงตาว่า แม่ออกก็ถือว่าแย่งผัวเขาวะฉันผู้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 หนึ่งหันวาฉันแย่งเมียข้าเจ้าไปวะแย่งผัวข้าเจ้าไปวะฉันข้าเจ้าก็ตกนรกผิดกาเมสุมิชาจารนกาเมสุมิชาจาราเวรมณีขอนิพิษว่าฉันลงตาวะว่าแม่นรู้ตนนั่นเลยทำโทษผู้หญิงโดยตรงคันเท่านอกใจเขานะว่าฉัน นอใจเมียเป็นน้อนน้ำเขานะหลวงตาก็เรียกว่าวันสิพอชี้แจงกระขักหลุดเศร้าเบิดเลยยังว่าเห็นปะผัวก็เศร้าไปหาอันเมตตากันเลิกสาระวัจนอายุน้ำกันต่อไปแล้วกะอภัยไงซึ่งกันและกัน้สาว่าจาหลวงตาก็อยู่น้ำกันมาคู่มือเนี่ยก็อยู่น้ำกันสะดวกอยู่จังเจนาพ่าเฉะาน้นกัน เฮ้าจองกรรมจองเว้นกันมันก็จะเป็นโทษต่อไปอีกพบไม่กับนีน่กรรมก็ตามทวงลนะไม่ต้องใส่หนีคำว่าใส่หนีมันก็บวเ,เพราะนั้นวิธีใช้นี่กรรมนะอะไรเกิดขึ้นมาจบกันแค่นี้เด้อยุกันแค่นี้เด้อเศร้ากันทอนนี้เด้อบาจองกรรมจะเว้นกันอีกมันก็จะจบ จ้งสีนะแต่ว่าอันนี้คนโยมหมูน้อบอ่แมนแนวหันเพ่นเป็นครูบาลมีเจะว่าขึ้นหอดแม่บ้านก็เลยมาปฏิบัติธรรมอุทีสวงสุศลให้แม่บ้านพนก็เลยขึดนหนุ่มวา,านบนันตุนลงตาหรือว่าจีจ้าลาวัสทำบุญส้าลงตาก็เลยพนตั้งตนให้้วก็ญติโยมก็โม่กันอันนี้เบิงเ่งแล้วกะลวงตาว่า เหตุจงิง่มันเป็นบุญรวมกันแม้จากไปแล้วก็ยังคิดถึงกันเพราะความดีพราฉะนั้นเฮ้าควรเจตสางดีต่อกันก็ได้กะบสู่ความดีดอกขันความดีนี่บอกว่าพู้ใด้เหตุขันพ่อเหตุดีแม่เหตุดีลูกเต่าเหตุดีผัวเหตุดีเมียเหตุดีมันสิคือหอดเพราะความดีนี่แหละ ความดีนี่มันดีขักอเอริเชิดชูชีวิตของคนเรานั้นให้สูงขึ้นเจริญขึ้นเบาเนใ่ลก็ดีว่านะแม้ตายแล้วก็ค้นก็ขึ้นหอดเห็นบ่ขคืดหอดอีดีเลยที่ผัวคืนหอดเมียเมียคืนหอดผัวพอความดีขันเทศบ่ดีแล้วกุซวงพุนน่ะ กูสวงแมนหมอมตักขันบ้านได้ตายจะ่แมนนั่นตายอยากให้ตายบัดถ้าตายอีดิกูสวงว่าไม่เป็นดินสูงขึ้นทโยชนย์พูนน่ะยังวายอีกอยู่แสดงว่าหนักแผ่นดินมากเนี่ยกานควมส่วนเนี่มันพอดีจากกันพระก็ตามเน่นก็สร้างไม่เชี่ก็สร้าง ผูทธเจ้ามันจะแใครก็ตามทั้งโลกจะผู้นั้นจะเป็นใครก็ตามอุปมาเหมือนกันกับไฟพระราชาจับไฟก็ร้อนราชนีจับก็ร้อนเบิดโลกเนี่ยนายกรัฐมนตรีทั่วโลกจับไฟก็ร้อนใครจับก็ร้อนพระจับก็ร้อนเนนจับก็ร้อนแม่จีจับก็ร้อนประชาชนใครจับก็ร้อน มันไม่ได้เลือกข้อนี้ฉันใดบาผู้ใดใครก็ตามทำแล้วย่อมเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์มันจะตามล้างตามผ่านชีวิตบุคคลนั้นจนย่อยยับจนหมดพลังของมันมันจึงจะหยุดปานนั่นอีดีแต่ส่วนบุญกุศลบารมีธรรมนั้นเสมือนมิตรที่แสนดี เป็นที่พึ่งของเราได้บุญนั่นคันว่าย่าไมไปฟังอีกอหน่อยถ้าบุญเกิดเวลาใดในขณะใดก็ตามห้าเหลียวเบิงนาเนี่ยโอ้ยเป็นตะเบิงตะเบิงเบิงย่ำใดก็อิ่มใจย่ำนั่นเบิงย่ำใดก็บสบายใจย่ำนั่นเบิงย่ำใดก็ปลื้มใจย่ำนั่น ขันเบาออกมาก,กับม้วนมวนขันแม่บ้านเบาน้ำพอบ้านว่าเมียเบาน้ำผัวก,กับพอ่พอพอ่อกินข่าเด้อพ่อเด้อขอยฮ็นเรียบร้อยแล้วพอ่อมันหลดแสบแต่พ่อได้กินผุน <c oughs> นอนไม่หญ่เลี่ยงเนาะถามไม่หญ่เลี่ยงดีดอกเห็ <c oughs> <c oughs> นมันมันเป็นอีหลีไหน พวบาว่เนียแม่กับแม่แม่เฮ็ดแล้วเลยบอกแม่โอ้ยมันหลดหลดอิ่มใจทั้งถูกฝ่ายเห็นบอกขันบุญเกิดแต่ขันบาปเกิดกับเดี๋ยวบางหนา้าคือบูดแถบพนะันว่าบางต่ำกาผิดก็อีโลโปเปกอีโลโปเปกสร้อยหอมก็จกักหน่อยจกยยักใหญ่โปโปโปเปกโปเปกมาแล้วแล้วสะแตกสายหวาอีกอยู่ กูก็อิมแต่พราะที่กูกินผลผลเห็นบอกขันบาฮเกิดมันเป็นแนหนันจ,าจ้นเาเจนาพอยน้นคู่บารมีน่นอาศัยบุญกุศลจัดสรรให้ก็เลยอยู่น้ำกันหักกันแพ่งกันดูแลก,กันจนหอดหมือตายตายแล้วก็ยังเพิ่มเติมเสริมบุญกุศลคุณงามความดีบารมีส่งให้ด้วยน้ำจิตน้ำใจอันเปี่ยมล้นด้วย ธรรมะนั่นเองเพราะฉะนั้นโลกของเขาอยู่เย็นเป็นสุขเพราะบุญเป็นเหตุเป็นปัจจัยเพราะฉะนั้นมณีหลวงตาปารุปนุโมทนามาก็เห็นสมกวรแก่เวลาด้วยอนุภาพบารมีคุณบปจิรัตนตรยัย กือุณพระพุทธเจ้าพระธรรมและประสงฆ์คกุณงามความดีบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวงที่พระเทรานุเทระกุบาอาจารย์ประสงค์องค์สามนเณรเมจีแม,ม่พรามพ่อพามที่ได้ศึกษา,เร,าเรียนพาะเพียนประพฤติปฏิบัติธรรมมาบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวง,ท,ง,ปงที่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายที่มาแล้วนี้ก็ดีไม่ได้มาก็ดีที่เราได้ให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาม,มาตลอดบำรุงบิดามารดาโดยเฉพาะถวายสังฆทานร่วมกันในวันนี้เราทุกรูปทุกนามทุกท่านทุกคนหลับตาลงสักนิดสำรวมจิตให้มั่นคงเป็นสมาธิ น้อมจิตเ้เข้าถึงบุญกุศลบารมีธรรมน้อมบุญกุศลบารมีธรรมให้เข้าถึงจิตถึงใจเมื่อใจใจของเราท่านทั้งหลายสมบูรณ์บริบูรณ์ไปด้วยบุญด้วยกุศลแล้ว จิตใจย่อมผ่องใสแช่มชื่นเบิกบานเอิบอิ่มผ่องแผ้วแล้วเราค่อยน้อมกล้าวถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศมหาภูมิพลอดุละยะเดชมหาราช บรมมานาตบพิตรราชการที่เก้าพร้อมด้วยบุรพะมหากษัตริย์เจ้าทุกๆุพระองค์ที่สวรรคตไปแล้วพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆุพระองค์ที่สิ้นพระชนไปแล้วน้อมเกล้าวถวายเป็นพระราชากุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้า สิริกิตพระบรมราชนีนาถในราชการที่เก้าพระบรมราชชนีพันปีหลวงน้อมกล้าถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรรามาธิบดีศรีสินมหาวัชิราลงกรพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนารเจ้าสุทิดาพระบรมราชนีและเจ้าคุณพระจินีนาฏพิราชกัญญาณีตลอดพระบรมวงศานุวงศ์ทุก พระองค์น้อมบุญน้อมกุศลถวายเดบุรพาจารย์เจ้าพระเดราจารย์เจา้จา,จา,จาของเราท่านทั้งหลายทั่วประเทศไทยตลอดทั่วโลกอุทิศบุญกุศลให้แก่บิดามารดาของใครของมันเนอจากไปแล้วก็ตามมีชีวิตอยู่ก็ตามเนอก็เห็นใบหน้าของพ่อ นึกเห็นใบหน้าของแม่แววตาท่านทั้งสองเมตตาให้ชีวิตเราท่านทั้งหลายมาบุตริปุลกสนแก่ปูย่าตายายสามีพันยาบุตรธิดาลูกหลานครูประจาจารย์ผู้มีประการะคุณทั้งหลายทั้งปวงตลอดเทวดาอารักเจ้ากรรมนายเวรบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายโดยเฉพาะแล้วก็ขอ ก็คือด็อกเตอร์นันทวันเอ,อื้อวงกูลที่ล่วงรับไปแล้วเป็นต้นจงมีแต่วความสุขความสงบความร่มเย็นจเจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไปแล้วก็ขอให้รับรู้รับทราบและอนุโมทนาสาธุการเหมือนกับตนทำเองถ้ามีความทุกข์ขอให้พ้นจากทุก ถ้ามีความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งขึ้นไป ขอพระเทรานุเทระกุบาจารย์พระทร์องค์สามเณรแม่จีแม่ปรามพระพามญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายที่มาแล้วนี่ก็ดีไม่ได้มาก็ดีทั่วประเทศไทยของเราตลอดตัวโลกจงมีแต่ความสุขความสงบความร่มเย็นจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไป จเจริญด้วยจตุรพิทพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวันนะสุขพละปฏิพานธนสานสมบัติธรรมสานสมบัติ นึกคิดสิ่งใดเป็นไปโดยชอบประกอบไปแล้วด้วยธรรมขอกนคิดความปรารถนานั้นๆจงพรันสาเร็จจงพรันสาเร็จจงพรันสําเร็จและในที่สุดขอให้มีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติธรรมนํานตนในพ้นจากความทุกข์ถึงสันติสุขกล่าวคือมักผลพระนิพพานด้วยกันจงทุกทันทุกคนเธอ